มาเป็นครั้งแรกที่แก๊งฮิวิรวมตัวกัน5คนในการเดินแบบครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของตูนด้วยที่ได้เดินแบบสเตจใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกว่าดีใจมากขอบคุณที่ผู้ใหญ่เล็งเห็นนะคะความสามารถของพวกเราดีใจค่ะซ้อมานซ้อมั่งงานซ้อมตอน6โมงเชา้ากระเทยงงเพราะอะไรรู้ไหมพี่เอิร์ธยังไม่ได้นอนตอนนี้น่าจะวิ่งหนีไปนอนแล้วนะคะเออพี่เอิร์ธตั้งแต่6โมงเชา้ายังไม่ได้นอนตอนนี้ เดินแบบละเมอเดินเพอๆอยู่เล่นปนอย่างุอร์แรกุ่มเต้นมากคุณแม่มันตื่นเต้นยิ่งกว่าไปร้องคอนเสิร์ตที่ราชมังคลามันตื่นเต้นกว่าแบบอิมแพคไอร่าเพราะว่าทุกสายตามันจับซ่องมาที่เราน่าใกล้มากๆอย่างเงี้ยค่ะทุกย่างก้าวของการเดินคือตื่นเต้นหมดเลยว่าจะลงก้าวไหนดีเลือกอยู่เลือกช็อตที่สวยที่สุด มันเต้นแรงมากเหมือนแบบมันพุ่งไปหน้ากล้องอย่างงี้นะคะใช่แล้วเป็นยงไงนะเขาเขาพูดเราอย่างไรเหมือนี้นเราต้องประดังพยานไหมเขาบอกว่าให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราถามว่าถ้าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีนะเป็นตัวของคนอื่นดีไหมก็เลยมีความแบบว่านางแบบในอุดมคาแรคเตอร์เข้าสิ่งนิดนึงใช่คองค์โดจัแคทละกันวันนี้เปรียิวโดจ้าโดจ้า สนุกมากค่ะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สนุกมากๆเลยอยากเดินอีกอยาก่างนี้ร้างได้นะคะจ้างได,าได้ทําได้ทุกอย่างเลยขึ้นปกนิตยสาร,รก็ได้ค่ะเพราะว่าเรารลีทัดลูกมันเก่งมาก <c oughs> ได้เลยไม่เกี่ยงงานเลยต่อให้ไม่ต้องนอนพี่เอิร์กก็ไม่นอนได้สาววันดิสสาววันก็ได้ <c oughs> ได้ <c oughs> ป่วยใช่ไหม มะเร็งใช่ไหมต้องบอกว่าอายุ31ปีเป็นอะไรที่พบเจอกับมะเร็งตกใจมากแต่เอาจริงๆอะลึกๆแล้วว่ามะเร็งอะ,ม,ะ,งอะมันเป็นการสุ่มดวงว่าใครจะเกิดหรือไม่เกิดโชคดีตรงที่ตูนะ่ะเป็นมะเร็งอันทะมันเลยมันเหมือนแบบว่าสุ่มดวงเหมือนกับมะเร็งเต้านมผ่าตัดอาการก็ดีขึ้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็กินอาหารให้เขาผ้าหมู่เพียงพอทุกไอ้คำพูดง่ายๆพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า ม่จำเป็นต้องทําก็ได้แต่มันสําคัญมากๆก,กับคนที่มีโรคประจําตัวอย่างตูนเนาะ mm. ก็พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ห้าหมู่ม mm. แล้วก็ mm. อยู่กับผู้ชายน่ารักน่ารักอ๋ออ mm. <ๆ>ันนี้ราคาได้อาจจะอาจจะเป็นค่ะ mm. ช่วงหัวใจ mm. เพราะว่าหลายๆคนก็บอกตูนว่าไอ้โลกเนี้ยมันมันความสุขมันจะชนะได้ตูนเป็นคนที่สู้มาทุกทุกอย่างฝ่าฟันมาทุกอย่างสร้างรอยยิ้มให้กับทุกทุกคนไม่ยากหรอกถ้าตูนจะสร้างรอยยิ้มให้ตัวตูนเอง mm. เนาะ พูดตื่นขึ้นมาพูดหน้ากระจกบอกว่าเราสวยมากสวยที่สุดในโลกนี่แหละเป็นการสร้างความมั่นใจแบบว่ามั่นเกิดแต่ดีนะหมายถึงว่าหนูมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งความฝันเหมือนกันในเรื่องของการเดินแบบเราได้ทํแล้วก่อนตายไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายวันไหนแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ตูนอะผ่าตัดเรียบร้อยแล้วทุกๆอย่างคงที่ข้ามะเร็งก็ต้องเข้าตรวจ ในทุกๆหนึ่งปีหรือครึ่งปีอะไรประมาณนี้ในควาโชคร้ายในควาโชคดีเราเจอเร็วใช่ต้องบอกว่าในความโชคร้าย,ใน,าายในความโชคดีเนี่ยเจอเร็วแล้วก็ดีใจที่เจอต่อยอุายุิบมันรักษาทานเรายังมีแรงที่แบบว่าใส่ค่าพยาบาลไหวใส่ค่ารักษาไหวแล้วก็ยังมีแรงฮึบสู้ในอายุเท่านี้ในวัยเท่านี้ม,มีอะตัเาอะาเนอจริงๆตูน่าเบสาวปาร์ตี้มาก คือตอนนี้ต้องเลิกปาร์ตี้เลยแบบน้อยมากๆคือไปจอยกับเพื่อนได้แต่ว่าก็คงไม่ดื่มแบบลากรไมายบายเอลิแบ็คคาบ้าแบบใส่ขี้เมาอืมก็เลยเป็นสาวนั่งสตรีมเมอร์เกมอยู่บ้านไลฟ์ต่อๆไปวันวันโอเคค่ะโอเคแฮ ppy มีสังคมที่น่ารักแฮ ppy กับทุกทุกคนเลยแต่ตอนนี้แม่แาบม่นมา,าเป็นในวงการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวแล้วนี่คือฉันเพิ่งรู้ตัวว่าฉันชอบร้องเพลงมาก แล้วฉันก็เลยตั้งใจว่าอะเป็นมะเร็งใช่ไหมมาทําให้มันสาเร็จดีกว่าก็คืออยากมีอัลบัม้มเป็นของตัวเองอก็ร่วมทำงานกับหลากหลายแบบเเนเรชันมากๆไม่ว่าจะเป็นเจนซีเจนวายต่างๆหาเด็กๆแต่งเพลงในแบบติ๊กต็อกทุกคนเลยใครแต่งเพลงเก่งทักมาได้นะคะเราจะติดต่อดูผลงานแล้วติดต่อกลับไปซึ่งมันเป็นอะไรที่โอกาสใหม่ๆของตัวตูนเองแล้วก็เป็นการยืดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วย ก็สนุกสนุกดีค่ะล่าสุด,ก,ดก็ยอดวิวมสี่ล้านแล้วใช่สี่ล้านแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณมากๆแบบดีใจมากดิ่งดาวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้วงการจะเต้นกานใช่ไหมล่ะขเขาเต้นกันสะโพกดิ้นสลัดตันว่าคุณแม่ในเรื่ว่าคือแบบตั้งแต่ตอนเนง้ยแบบัว้าแขนจริงยังไม่มาอุ้ยเพลงตาไปบอกใช่ดีใจก็ดีใจแหละดีใจจริงๆแบบมันเหมือนแบบ ได้ยกแบบคำคอรหารของตัวเองออกสอ,อกแล้วว่าแบบเอ้ยเราทําไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้หรอกวันนี้ได้เดินแบบวันนี้ได้ร้องเพลงวันนี้ได้เป็นบ็อกเกอร์วันนี้ได้ได้ทาอะไรหลายๆอย่างคิดดูสิฉันยังไม่ตายแต่ว่ามันแฮปปี้อ่ะมันได้ทําอะไรหลายๆอย่างต่อไปตอมาอืมหะไรเรื่องาเป็นแบบเนี้ยเรามรูกมาแต่เราก็ยังสามารถจะเีชีวิตได้ใช่ ใช่ทุกคนถ้าเกิดไม่เป็นมะเร็งเราก็ทําได้นะคะเราทําทุกๆอย่างได้ในทุกๆวันถ้าเราแบบว่าตามการตามหาความฝันนะตัวเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ยากต้องใช้ทั้งเงินต้องใช้ทั้งแรง้องใช้ทั้งอินสปิเรชันต่าง,างๆแต่ว่าในทุกๆวันนะ่ะเราทามันอย่างทีละนิดทีละนิดค่อยๆเดินไปเรื่อยๆได้เนาะไม่ต้องคาดหวังแบบวันนี้ต้องเสร็จวันนี้ต้องเลิศอย่างเงี้ยแต่มันค่อยๆดําเนินการไปเรื่อยๆให้มันอยู่ในโปรเซสของมันใช่ โกของหนูตอนนี้สิ้นเดือนนี้ละกันขอขายหน่อยฮิววีมีคอนเสิร์ตก็คงเป็นคอนเสิร์ตฮิววีนะคะแบบจริงจังที่จะมีทั้ง5คนแบบแตกๆอลังการในวันที่31ตุลาคมกับวีวีท์ฮาโลวีนปาร์ตี้เนี่ยคือโกในตอนนี้ในเดือนนี้ใช่คือที่เซนทันแจ้งวัฒนะค่ะเซนทันแจ้งวัฒนะฮอนะคะก็สุกคน3 4ถึพคนนะยังไงก็มากันเยอะนะคะมาแต่งตัวมาเป็นคอมมูนิ คอมมูนิตี้ของพวกเราไม่ต้องอายนะคะจัดชุดมาแบบจัดเต็มเลยเราพร้อมที่จะอบกอดรับทุกคนในวันปล่อยผีนี้ค่ะขายบัตรเมื่อไหร่ขายแล้วขายอยู่ยังขายไม่หมดช่วยซื้อหน่อยได้ไหมล่ะนะคะานะคะ่ะซื้อได้ที่แอปพลิเคชันเดอะคอนเสินะคะใช่มีตอนนี้เป็นราคาเออเลกูลับเลกูล่าใช่ราคากลางถ้าเกิดซื้อไม่ทันไปซื้อหน้างานได้ก็จะแพงกว่านี้นิดนึงนะคะ มีประกวดชุดจะบอกว่าราคาที่ทุกคนจะได้ในการชนะเนี่ยหลักแสน<อ>คือมันแบ่งกันนะ<อ>มันจะแบ่งกันแต่ตูนไม่รู้ว่าอะไรอย่างไงตอนนี้คือถ้าถามฮิวิมาสัมภาษณ์หน้าคนฮิวิห้าคนก็ยังไม่รู้ว่างานเป็นยังไงคะ่ะแต่จะจัดทิ้นเดือนนี้แล้วงงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีอะไรให้ดูบน,บนเวทีเหรอเจ๋งเ,เ,นเนนนจง๋งเด็ดแ,แน่นอนมีทุกทุกอย่างใครอยากจะดูอะไรมาดูได้ที่วีวิดฮาลวินปาร์ตี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะค่ะ,ะขอบคุณพระขอบคุณ